ผมจะเป็นคนที่แปลปกเจ้าแรก น่าจะในเมืองไทยเลยมั้ง เพราะตั้งแต่ยุคนั้นยังไม่มี YouTube เท่าไหร่ก็ผมเป็นคนแปลปกมาก่อนแล้ว ที่มาของแปลปกจะมีคนแก่มาก็บอกว่า ไอ้หนูเองไม่ต้องไปหาหวยอยู่ไกลแล้วเอาอยู่กับปกลอตเตอรี่พอเอ้ายังไงตานั่นละอยู่ในปกลอตเตอรี่เลย ผมงวดแรกขึ้นมาปั๊บ ผมดูมีรถพยาบาล2 คัน อ่ะ4 ล้อเนี่ยเอาใส่ซีซีเลยวะ
อืม
วันนั้นก็ออกตรงๆเป๊ะ44ตั้งแต่วันนั้นก็มาอย่างเดียวเลยขนอย่างเดียว
สวัสดีครับแฟนคลับลุงป๋องนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ผมเดินทางไปหาลุงป๋องนะครับ เพื่อจะให้ลุงป๋อง เปิดกรอบอาจารย์แม่ เลขเด็ดๆนะครับ ลุงป๋องให้เลขเด็ดๆ งวดนี้ 4 อรหันต์นะครับ คุณผู้ชม 4 อรหันต์4ตัว 4 คู่ห้ามพลาด ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับสำหรับเลขลุงป๋องงวดนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไป เราไปหาลุงป๋องกัน ไปหาลุงป๋องกันเลย แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ครับรูปปู2 ตัวนะครับ ก็ถ้าเป็นบ้านทางร้อยเอ็ดทางสารคามเขาจะเรียกปูแป้ง
ครับ
จะอยู่กับซอกหินนะครับซอกหินแล้วก็ เขาจะอันนี้เขาก็มากินกับตำหมกฮุงนะกินดิบๆเลย
กินกับตำบักหุ่งส้มตำส้มตำเนาะลุงป๋อง
คนอีสานก็ชอบกินดิบก็
ครับ
เข้ากับ ส้มตำพอดีก็เป็นปูแป้ง นี่การค้นพบก็โดย องค์เจ้า จุฬาภรณ์เนาะเป็นคนก็แล้วเป็นคนเลยตั้งชื่อปูทูลกระหม่อม
อ๋อครับ
แล้วเรามาสังเกตดูที่พศของ องค์เจ้าจุฬาภรณ์นี่ก็ประมาณพศ2500อายุ64 ถ้าเข้าทางเราที่เรามองไว้
อืม
ก็6564นี่ก็ถือว่าเป็นเลขพศอีกจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ที่ว่า คนตามมาตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ออกไม่แน่งวดนี้เป็นไปได้ นะผมก็แปลไปตามส่วนคือปูน่าจะ8แล้วปู8
ครับ
4คือมีตัวหนึ่งที่โชว์4 ขาไม่โชว์เต็ม8 ขา แต่ปูมี2 ตัว แล้วก็จะมีท้องฟ้าผมตีเป็น5และสำหรับก้ามปูอ่ะ ผมจะตีเป็น9 9กับ6คือตัวเดียวกันแล้วจะมีก้อนหินคือ9กับ6มันก็แปลหน้าปกได้ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ละแล้วก็ ทีนี้ในส่วนของ2 ตัวหมุน1 ครั้งผมจะมองอยู่ประมาณนี้ ครับไม่ว่าจะเป็น65 86 61 85ที่เรามองมาหลายวันแล้วนะครับ ส่วนบนผมก็ยังกลัวเบิ้ลอยู่เลยยังวางไม่ได้น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนเดิม
อืมครับ
นะครับยังต้องเจาะคัมภีร์แต่ว่าน่าจะอยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิม ถ้า8มาก็ถือว่าง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเบิ้ลหวยออกวันพระว่าเป็นจะเป็น88 882อะไรแบบนี้ได้ประมาณนี้เนาะ แต่ขอเวลาอีกสักนิด ฝันเห็นงูกินปู98นะจ๊ะ
เออนี่คนเก่าเล่มเก่านะครับเนี่ย
นี่ยังเก่ายังมีเก่ากว่านี้อีกนะนี่
ยังมีเก่ากว่านี้
อันนี้คือใหม่ถัดมานี่ FC มอร์แกนคุณพิยดามอร์แกนเป็นคนส่งหนังสือสมุดมาให้
อือฮะ อ๋อ
ครับผมจัดไปนี่เล่มล่าสุดแล้วก็มานี่ล่าสุด
เด็ก โอ
ยังมีอยู่บ้านอีก2เล่มเก่าๆแล้วล่ะยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่า
้
ทางด้านจิตใจเราทำคือสิ่งที่เราชอบมากคือตัวเลข
นี่ครับ
ไปมาให้เด็กทำเขาบอกว่าบีบคอมไม่ได้ให้ตัวหนังสือชิดกันไม่ได้ผมเลยทำใช้ iPhone ทำรู้สึกว่าเข้าเป้าแล้วเนี่ย
อืมนี่นะครับ
มองง่ายนะเนี่ย แล้วก็มองไปมองมาได้3ตัวนะ2ตัวก็อยู่บริเวณนี้แหละ2ตัวนี่2ตัวล่างนี่ค่อนข้างอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะ2ตัวล่างอยู่แถวๆนี้ล่ะ ใครดูอ่ะดูหน้าตื้นๆ
26แค่36กว่าเพิ่มสอง
คือ2ตัวล่าง คือมันคือผมแจงไปแล้วมีแค่4ตัว แต่ละคัมภีร์เยอะเลยงงแล้ว
ไหน ไหนมีคัมภีร์ชุดอื่นไหมเดี๋ยวจะขอมาเปิดดูสองชุดเผื่อมีสองชุดจะได้เปิดดูกับลุงบอก
นี่คัมภี ร์เก่ากึกก็มี
มันเพิ่งทำยังไม่เสร็จเพิ่งทำได้ประมาณ 30% ตอนนี้คนสั่งมาเยอะแล้ว
นะ
คือเลขล่างนี่ ไม่คิดมากถ้าจะมีกันแม่ก็กัน91อีกตัวหนึ่ง61 91ตัวเดียวถามว่ามีที่มาไม่มี
หก 6191
91กับ61ที่ทำจริงเลขล่างผมจะมองมีนะให้พูดให้ฟังตรงๆเลยนะไม่หมกไม่แล้วคือรู้แล้วบอก เลขบนนี่จะมี86 65 61 85แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวกันคือ91 10 99มีแค่นี้เลขล่างมีแค่นี้ ประมาณ7ตัวนี้ถือว่าถูก มีเปอร์เซ็นต์เข้าเป้าเปอร์เซ็นต์สูงด้วย
ครับ
พูดให้ฟังจริงๆมีแค่นี้นะ86 65 61 85มี10 99กับ91มีแค่นี้เลขมีแค่นี้ เฉพาะ2ตัวหมื่นหนึ่งครั้งถ้าใครได้ลอตเตอรี่ มีโอกาสลุ้นละวันนี้ผมบอกได้แค่นี้แต่บนต้องขอเวลาสักนิดผมยังไม่รู้มาก
อืม
ถ้ารู้ผมก็จะพูดให้ฟังคือทุกอย่างมันกลั่นกรองมาจาก ข้อมูลสถิติย้อนหลังทั้งนั้นเลย
ครับ
ไม่มีการบวกลบคูณหาร เจาะอย่างเดียวเจาะไข่แดง
ครับ
<laughs> เพื่อจะเอาไข่แดงให้ได้ก็อยู่ประมาณนี้แนวทางผมเป็นประมาณนี้ บนนะเบื้องต้นผมมองไว้อยู่ผมจัดไปแล้วล่ะ จัดไปแล้ว 95ได้ไหมก็น่าจะอยู่ใกล้ๆนะมีส่วนอยู่แต่ผมก็ตามที่ผมเขียนให้คือบรรทัดฐาน ใครจะบิดหลุดจากผมที่ผมชี้นำก็อยู่ประมาณนั้น
อืม
นะครับคือมันค่อนข้างที่เรามองแล้วมุมมองว่าน่าสนมาก อ๋อสั่งตำราเดี๋ยวก็ต้องโทรเข้ามาคุยกันก่อนผมกำลังเซตเพราะ ผมเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องไอทีเท่าไหร่ก็เลย ด้วยความรักความชอบเลยใช้ iPhone คือไปพิมพ์คอมผมก็คงพิมพ์ไม่เป็นเลย พอดีไปเปิดดูเขามีเขาเรียกว่าอะไรเพชร แพ็กเกจอะไรเนี่ย ผมก็เลยลองพิมพ์ลองทำดูรู้สึกประสบความสำเร็จถึงชอบมากชอบเลยล่ะตอนนี้เป็น สิ่งที่ผมว่าผมหวงแหนมากเลยเพราะผมทำได้ละ
อ่า
มันถูกใจมากตัวหนังสือถูกใจตัวเองที่เราวางไว้อยากได้แบบนี้ ก็ประสบความสำเร็จแล้วมันจะเกิดอาการการดูง่ายอยู่ประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องโทรติดต่อผมให้บูชานะอยู่ประมาณนี้
ครับ ครับ
คนอื่นก็ขายเรื่องอื่นเนี่ยผมขายตำรา
<chuckles>
380
380ครับ เป็นชุดเป็นชุด
นะครับ ผมไม่มีอะไรขายผมขายตำราเนี่ยแหละตำราหวยเนี่ยในการซื้อหวย
ขายตำราหวย
คัมภีร์เทวดาเนาะเรียก
คัมภีร์
ครับ
ว่างั้นมา
เทวดาหลุดน้อย นะครับ
หลุดก็หลุดมีเชิงนะ
หลุดมีเชิง
คือไม่ให้ถูก
<laughs> เออ
ไม่ให้ถูกเยอะเกินไป2 พัก 1อยู่ประมาณ
อ่า
ตัวไหนครับ
เบอร์ลุงป๋อง
ตัวไหนเดี๋ยวดึง
ก็จะคุกตอนนี้ไม่มีอะไรนะตอน68
084 831 7268 7268
นี่อีกรอบ
มามันจะเป็นในนี่หรือเปล่าลุงป๋องมันจะเป็น
เบอร์โทรเนี่ยกลับ
เบอร์โทร
286หรือเปล่างวดนี้
จะเป็น286หรือเปล่า
มีเกี่ยวด้วยนะ
อ่า
286เบอร์โทรผมมันไม่กลับหัวกลับหางอยู่ในนี่แหละเบอร์3
อ่า
2ตัวก็อยู่ในนี่แหละ
ครับ
ก็ประมาณนี้โทรมานะเดี๋ยวผมให้เซตเสร็จแล้วช่วงนี้ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะไม่สมบูรณ์เลย
อ่า
ให้ผมเซตบอกว่าวันไหนผมจะไลฟ์สดว่าใครอยากได้ก็ได้
ครับ
ถามว่าที่มาที่ไปคือ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อคน
ครับ
อ่า
ใครจะฝันอะไรใครได้เลขดังมา ลองไปอย่างเชิงแล้วโอ้มันไม่ได้เรื่องเขารู้สึกไม่อยากบอกกลัวมันเคลื่อนอะไรแบบนี้
ครับ
อืม ครับ
ป้ามันจะเกินมนุษย์บ่คนเฮาเพราะว่าผมเลยพูดอย่างนี้นะผมเลยคิดว่า
<chuckles> ถ้ามันจะออก ยังไงมันก็ออกเนาะลุงป๋อง
ยังไงผมต้องหาเอง
อ่า
ครับ
และต้องมีจิตใจ แบบว่าเราคิดว่ายังไงเราต้องหาให้เจอว่า หวยมันจะออกยังไงเป็นยังไงมันจะที่เป็นมาตรฐานที่ว่า เขาเรียกว่าชัวร์ที่สุดแล้วก็โป๊ะเชะที่สุด
ครับ
และข้อมูลแน่นที่สุดผมก็ใช้เวลาประมาณ10 กว่าปีอะ
อ่า
ทีนี้ผมจะเริ่มจำตัวเลขกลุ่มหรือลักษณะการที่เราจะเจาะลักษณะไหนจะไปยังไงเนี่ยผมจำได้หมด หวยออกมาผมจะเริ่มรู้กลุ่มอยู่ประมาณนี้ หรือครึ่งโดยที่เราสัมผัสมาเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าเราไปบวกลบคูณหารนี่
ครับ
ครับ
บางครั้งก็ได้ตรงเลย
อ่า
คล้ายๆงวดที่บอกว่าออก59กับ92อะ
ครับ
ล่างคือล่างบนคือบนเลยแล้วรู้ตำแหน่งด้วย
ครับ
บนคือ9หลักหน่วย คือมันเกิดขึ้นมาเองโดยที่เราค้นคว้าอยู่กับตำราเล่มนี้
ตำราเล่มนี้เล่มเดียว
คือมันไม่มีอะไรก็ข้อมูลเราไป search กับอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่มันจะกลับตัวเลขกัน
อืม
แนะนำให้ไป search ก็ได้ถ้าขยันทำก็ลองไปทำเองก็ได้
ครับ
อันนี้ผมใครอยากจะบูชาก็ว่ากันเนี่ยโทรมา
อ่า
แต่ผมเนี่ยประสบความสำเร็จกับจุดนี้ผมต้องทำจุดนี้ เพราะตัวเลขมันมีค่าสำหรับผม
ครับ
ครับ
<laughs> มีค่ามากนะเพราะว่าผมทำแล้วประสบความสำเร็จ ส่วนมากคนที่กำลังคิดใหม่ๆนะถ้าผมแนะนำมา คนที่เริ่มคิดใหม่ในแนวของผมเนี่ยส่วนมากจะเจอ3ตัว
อืม
เพราะความคิดยังไม่เยอะ
ครับ
ฐานยังไม่กว้างมุมการคิดยังน้อย ถ้าไปตามภาษาซื่อๆจะไปตามขบันเฮาเตอร์ไปตาม3โต
อืม
คนที่เริ่มใหม่นะส่วนมากไปเจอ3ตัวแต่คนที่ฝึกมานานแล้วนี่มันเริ่มละเอียดขึ้น
เริ่มละเอียดขึ้น
มันจะทำความคิดมันจะเยอะ การวางตัวเลขมันจะเยอะ ผมก็อยากให้คนที่หัดคิดใหม่มาลองเดินดูเดินดูก็จะได้3ตัวโดยอัตโนมัติ
ครับ
อันนี้คือแนะนำให้ฟังทำไมถึง หาตัวเลขได้โดยที่ เราไม่ต้องบวกลบคูณหารคือใช้ความคิด คือถ้าใครอยากได้ก็ ผมจะแนะนำอยู่ประมาณหนึ่ง
ครับ
ให้แนะนำไปก่อนว่าน่าจะคิดยังไงทำไงถึงได้ตัวเลขอยู่ประมาณนี้ให้แนะนำแต่ว่า คือถ้าไปเอาไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์นะ ต้องใช้สมองใช้ความคิดว่างๆก็มานั่งดูก็จะมีประโยชน์
อืม
อืม
นี่ผมแนะแนวน่าจะมีเจ้าเดียวที่คิดแนวนี้
ครับ
พวกที่คิดตามผมตอนนี้ก็เริ่มเก่งกันเยอะแล้วนะ FC อะเยอะ
อ่า
ครับ
เยอะเริ่มเยอะแล้วเริ่มจะเป็นอาจารย์ได้แล้วตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็หลายๆคนก็แบบบางทีก็ดูลุงป๋องบ่อยๆบางทีก็ดูนู่นดูนี่ก็คือมันก็ต้องจับทางอ่ะ
มันเพราะว่ามันจะซึมซับ เพราะว่า ผมจะเป็นคนที่แปลปกเจ้าแรก
อ่า
น่าจะในเมืองไทยเลยมั้ง
ครับ
เพราะตั้งแต่ยุคนั้นยังไม่มี YouTube เท่าไหร่กับผมเป็นคนแปลปกมาก่อนแล้ว
ครับ
ที่มาของแปลปกจะมีคนแก่มาก็บอกว่า ไอ้หนูเองไม่ต้องไปหาหวยอยู่ไกลแล้วเอาอยู่กระปกลอตเตอรี่พอดี
อ่า
เอ้ายังไงตานั่นละอยู่ในปกลอตเตอรี่เลย
อืม
ผมวันแรกขึ้นมาปั๊บ ผมดูมีรถพยาบาล2 คัน อ่ะ4 ล้อเนี่ยเอาใส่ซีซีเลย
อืม
วันนั้นก็ออกตรงๆเป๊ะซีซีตั้งแต่วันนั้นก็มาอย่างเดียวเลยขนอย่างนี้มันมีที่มาทุกอย่างมีที่มา
อ่า
เลขล่างผมบอกหลายวันแล้วนะ ก็จะมีตัวเสริมที่ตัวกันอีกที่มันจริงๆมีประมาณ7ตัวที่ผมมองจะมี99กับ10 91มีแค่นั้นเสริมอีกนะเลขล่างมีแค่นี้ นะครับ เพราะมันอั้น ไปชนเลขคนดังเขามาชนผมหรือเปล่าผมให้หลายวันแล้วนะ
<laughs>
ปกติผมให้หลายวันแล้วนะนี่มาแสดงว่ามาชนผมนะผมไม่ได้ไปชนเขานะ
อ่า
ผมให้ไปหลายวันแล้วเลขตัวนี้นะครับไปเอาเองนะ ผมยังเก็บรายละเอียด อันนี้ยังไม่เสร็จนะคัมภีร์เทวดา นะคนสั่งมาเยอะมากเลยตอนนี้ คือพอใจมากคือตั้งแต่เราทำคอมไม่เป็นแล้วเรามาทำแล้วพอใจตัวเลขที่เราวางไว้ แล้วมันจะมองเห็นภาพง่ายๆขึ้นมา
ครับ
ที่ทำเพราะว่าอะไร สะดวกกับการมอง สะดวกกับการคิด เราคิดอย่างนี้อย่างนี้แล้ววางเข้าไปมันจะเห็นตัวเลข
อ่า
บางครั้งมันจะคุ้นเคยแบบโดดเด่นขึ้นมาให้เรารู้เลยว่าออกอะไรอยู่ประมาณนี้
ครับ
ตามความรู้สึกผมนะ
ครับ
นี่ก็เลยได้ถือว่าได้ต่อไปผมว่าน่าจะ ฟุกเยอะๆต่อไปนะหวยน่าจะฟุกเยอะเพราะว่าเราจะมองอะไรมันชัดเจนแล้ว
อ่าฮะ
ครับอยู่ประมาณนี้ ลงวิ่งล่างตัวเดียวอะไรจะเบื้องต้นผมชอบ65ตัวเดียวนะ ไม่ได้บอกว่านั่นนะ
ชอบ ไม่ได้ชอบว่าวิ่งนะแต่ว่าชอบ 65 ตัวเดียว
ไม่ชอบวิ่งผมไม่รู้ผมชอบ65ตัวเดียวนะเรียกล่างอ่ะ อ๋อเบอร์โทรผมก็อาจจะโอ้โหหวยมันออก หวยอาจจะออก286และล่าง65แล้วจบม้วนเดียวก็ได้นะ ทั้งบนทั้งล่างม้วนเดียว8บน8ล่างนะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ